สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ค่ะเรามาดูไพ่แถวแรกที่เป็นดวงของชาวราศีสิงห์คนมีคู่นะคะ หรือคนที่มีคนรักแล้วนะคะ แถวที่สองเป็นดวงคนรัก แล้วก็แถวที่สามเป็นไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์หรือสรุปความสัมพันธ์นะคะ ไพ่พลังงานใบแรกขึ้นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่หนึ่งดาบ สามดาบนะคะ สามไม้ อัศวินเหรียญ แล้วก็สิบเหรียญ สิบเหรียญใบนี้จะสื่อถึงไพ่ที่เป็นไพ่ Family นะคะ อาจารย์มองแนวโน้มดวงตอนนี้ของชาวราศีสิงห์จะบอกเลยว่านะคะว่าไพ่ Lover ขึ้นมาเนี่ยก็คือความรักที่ มีต่อคนนั้นแบบ รักปักใจนะคะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ ก็ความมุ่งมั่นที่ คิดว่าจะ พิชิตใจเขาก็ได้นะคะ แต่แล้วอาจารย์มองนะ กรณีที่ชาวสิงห์เพิ่งเจอคนนี้ไม่นานอย่างมากก็ปีเดียวเนี่ยจะเป็นประเด็นอยู่นะคะ ว่าสามดาบสามไม้เนี่ยคุณอาจจะเจ็บปวดหัวใจได้นะคะ เพราะอาจารย์มองเป็นรักซ้อนนะคะ อาจจะเจอคนที่เขามี ความไม่โสดมีพันธะอยู่นะคะ แต่เขาก็เป็นบุคลิกที่โดนใจจริงๆเลยนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ บุคลิกดี มารยาททางสังคม การเทคแคร์ การเอาใจ ที่แบบดีมากๆนะคะ ทำให้ ชาวสิงห์อาจจะหลงไหลได้ปลื้มอยู่ในตอนนี้ แต่ข้อเสียก็คือเขาอาจจะมีคนเก่าอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยยังมองดูแล้วยังไม่ได้พัฒนามากนักก็ได้นะคะ นี่กรณีที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้ากรณีที่สองนะคะ อาจารย์จะมองว่าเหมือนกับ ชาว สิงห์นะคะ บางคนก็มีคนของตัวเองอยู่แล้วอะ แต่เผอิญว่าอาจจะไปเหมือนกับเจอใครบางคนที่ถูกใจ อาจจะเจอเพราะเรื่องของการเดินทาง เรื่องของงานหรือการไปสัมมนาอบรมอะไรสักอย่างนี้แหละ ไปเจอคนที่ถูกใจเข้า เกิดเหมือนใจเรา เขาเรียกว่าปลื้มเขามากๆอ่ะนะคะ เหมือนกับ พอมานึกถึงคนของตัวเองที่มีอยู่ เราก็ยังรักคนของเรา แต่ทำไมใจเรายังเหมือนไปเผลอปลื้มอีกคนอยู่อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ในดวงนะคะ อาจารย์มองมันก็แปลกๆเหมือนกันน่ะนะคะ อืม อ่า แต่ถ้าเป็นกรณีที่ คนของตัวเองนี่ถามว่าเขารักและมั่นคงต่อชาวสิงห์ไหม อาจารย์มองแน่นอนชาวสิงห์ก็รู้ว่าคนรักก็รักและมั่นคงกับ ชาวราศีสิงห์ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาฝั่งเขา เขาก็ไม่ สานต่อความสัมพันธ์นั้นหรอกเขายังมั่นคงกับชาวสิงห์นะคะ กรณีที่คบหากันมานานนะ อาจารย์แบ่งความสัมพันธ์ในหลายระดับนะคะคำว่า คนมีคู่นี่อาจจะแปลว่า ใช้ชีวิตด้วยกันไปแล้ว หรือแค่คบหาดูใจกันอยู่ หรือสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ได้ดูได้ทุกสถานะนะคะ ใน ไพ่ชุดที่สองแถวที่สอง คนของ ชาวสิงห์นะคะก็จะ อืมนะคะขอประเด็นแรกที่กรณีที่เหมือนกับอืมเขาเรียกว่า คนที่เขามีพันธะกันละกัน หรือ คนที่เขาไม่โสดเนี่ยนะฮะอาจารย์มองว่าถามว่า เขาอาจจะปลื้มคุณอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็มี เขาเรียกว่าระยะห่างนะคะเก้าเหรียญจัสติกเขาค่อนข้างจะรักษา รักษา ระยะห่างพอสมควรต่อให้เขาจะพึงพอใจ ในความงดงามหน้าตาดี perfect ของคุณหรือในความหล่อความเท่ของคุณ มองมุมกลับเพราะเราดูไพ่ ทั้งหญิงชายและเพศสามนะคะก็ดูได้หมดนะคะอาจารย์ก็มองว่าเขาก็แค่แบบ พึงพอใจ นะคะแต่เขาก็ไม่ได้จะสานต่อความสัมพันธ์นั้นนะคะก็น่าจะให้ ในยะของความเป็นเพื่อนและมิตรภาพไม่ได้อยากจะสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นกับ คนรักเดิมสี่ไม้เท้ากับเด็กถือถ้วยที่เขายังมั่นคงอยู่กับคนของเขานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะให้กรณีที่ที่เจอคนมีเจ้าของนะคะเขาก็จะให้ชาวสิงห์ได้แค่ความเป็นเพื่อนความเป็นมิตรภาพที่ดีนั่นเอง นะคะหรือถ้า กรณีที่ คนนี้นะคะ เป็นคนที่ ชาวสิงห์นะคะ ชอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขา เขาเรียกว่าเขาโสดกันแล้วกันนะคะถ้าเขาโสดเนี่ย นะคะ อาจารย์มองประเด็นแบบนี้นะคะว่า ไพ่ เก้าเหรียญ จัสติกหกไม้เนี่ย เขา ก็จะให้แบบ ความสำคัญกับชาวสิงห์ในระดับหนึ่งในการที่จะ เรียนรู้เหมือนกันนะคะในการที่จะเรียนรู้เพราะเขาเองอาจจะเคยผิดหวังล้มเหลวมาก่อนก็ได้เพราะเก้าเหรียญจะหมายถึงพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยล้มเหลวในความรักมาก่อนเพราะนั้นเขาค่อนข้างจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่าใช้เวลาในการดูใจเรียนรู้นะคะคนคนนี้เขาก็ยังให้โอกาสนะถ้าเป็นกรณีที่ เขาโสดแค่เขาเคยมีปัญหามาก่อน อาจารย์มองชาวสิงห์มีโอกาสนะคะ มีโอกาสนะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้ากับเด็กถือถ้วยนี่แหละ จะแปลว่าจะพัฒนาไปถึงขั้นเป็นคนรักได้ใจเข้ามาครอบครองนะคะ สรุปความสัมพันธ์นะคะ ก็จะสรุปในสองแง่สองมุมเหมือนกันค่ะว่าถ้าเป็นคนมีพันธะยังไงก็เป็นได้แค่ชู้ทางใจนะคะนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะกับเก้าถ้วยนี่แหละที่ที่อาจารย์มองว่ามันก้าวข้ามความสัมพันธ์ไปไปมากกว่านี้ไม่ได้ ต่อให้เขาจะรักและพึงพอใจนะคะ เขาก็เหมือนรักษา เขาเรียกว่าภาพลักษณ์ รักษา สถานะทางสังคม ไว้ให้แบบตัวเองยังเป็นที่เชื่อมั่นศรัทธา หรือแม้กระทั่งชาวราศีสิงห์เอง ก็ยังเคารพตัวเองที่ไม่ทำอะไรที่มัน นอก เกณฑ์กติกาของสังคมหรือทำผิดจริยธรรมนั่นเองนะคะ ก็จะแค่ความรู้สึกแต่ไม่ได้เพียงพล้ำในด้านอื่นนะอาจารย์มองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กรณีที่รักคนมีเจ้าของหรือแม้กระทั่ง ราศีสิงห์เองมีเจ้าของอยู่แล้ว ก็จะไม่ทำ อะไรที่มันเกินเลยนั่นเอง ก็จะเหมือนที่อาจารย์แปลอาจจะเป็นแค่ชู้ทางใจ แต่ถ้าเป็นคนโสด กรณีที่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาเนี่ยกลายเป็นดีนะนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่หกถ้วยกับอัศวินถ้วยขึ้นมานะคะ บทเรียนที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะทำให้รู้นะคะ กรณีที่ไปเจอคนที่เขาเคยผิดหวังความ รักมาเนี่ย เขาก็จะเหมือนกับ มองราศีสิงห์ว่า จริงใจจริงจัง เป็นคนมีเหตุมีผล เป็นคนที่ เขาต้องการที่จะเข้ามาเยียวยารักษาหัวใจเขาได้นะคะ หกถ้วย อัศวินถ้วยก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้นั่นเองนะคะ อาจารย์แปลได้หลายระดับนะคะ ก็พยายามที่จะ พยากรณ์ได้หลายๆแบบเพื่อท่านผู้ชมที่อยู่ในหลายๆสถานการณ์นะคะ โอเคค่ะ ขอไพ่ สรุปนะคะ ไพ่สรุป ไพ่สรุปหรือไพ่คำแนะนำจากไพ่ออราเคิลค่ะ ขอนางฟ้าอีกใบหนึ่งนะคะ นางฟ้าเหมือนจะบอกว่านะคะ this could be the one ก็อาจจะแปลว่าในที่สุดคุณก็จะเจอคนที่ใช่นั่นแหละค่ะนะคะ คนเรา โลกสร้างมาเนาะชายหญิงต้องคู่กันนะคะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยในหน้าไพ่นะคะ หัวใจนะคะ แม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างในที่สุด คุณก็จะ เหมือนยิ้มได้มีความสุขได้ เพราะคุณจะเจอคนที่ใช่ อย่าหวั่น กับ อดีตความรักที่อาจจะมีปัญหา แต่อนาคต ความรัก ยังสามารถ จะลงเขาเรียกว่าจะลงโลกหรือจะลงจิตใจของคนน่ะ อืม ให้มีความสุขให้มีพลังงานที่จะทำสิ่งดีๆเกิดขึ้น ได้เสมอนะคะ อาจารย์แปลประมาณนี้นะ เพราะไพ่มาในเชิงบวกนะคะ โอเคค่ะ มาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ ไพ่คนโสดสี่ดาบราชาถ้วยสี่เหรียญ เด็กถือดาบ แปดไม้ แฮงแมน คนโสดปักนี้ไม่ค่อยจะอืม เหมือนกับ active เท่าไหร่ในเรื่องของความรักนะคะ นิ่งมากเลย นะคะสี่ดาบกับ The Hangman นิ่งค่ะอาจารย์มองนะ เหมือนคุณจะ ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานซะมากกว่าแปดไม้เท้านะคะ ในปักนี้คนโสดถ้ามีใครเข้ามาอาจารย์มองเลยว่าคุณยังไม่เปิดใจหรอก เพราะคุณจะไปคิดถึงความก้าวหน้านะคะ ความ เอ่อ success ในเรื่องของการงานการธุรกิจ ความสำเร็จในเรื่องของเงิน ความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ การศึกษา หาความรู้ใหม่ๆ ให้กับตัวเองให้มากกว่านี้มากกว่า เหมือนการพยายามที่จะสร้างตัวเองให้เกิดความมั่นคงก่อน นะคะ ความรักก็เลยพักไว้ก่อนประมาณนี้เลยนะคะ ขอไพ่สรุปให้คนโสดชาวราศีสิงห์ค่ะ ไพ่เฉลิมฉลองขึ้นมานะคะ ไพ่ เหมือนกับยังเป็นไพ่ที่ปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ ขอไพ่นางฟ้าแนะนำว่ายังไงนะคะ ไพ่นางฟ้าแนะนำ อ่าก็ยังแนะนำให้ระมัดระวังนะคะ Pay attention to the red flag ก็เหมือนกับ ความรักเนี่ยนะคะ เหมือนกับยังเตือนคนโสดว่าให้ดูดีๆนะคะ ให้มองให้ให้ให้ท่วนถี่ให้ ให้ระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะมีใครมาชักชวนหรือ เสนออะไรก็แล้วแต่นะคะหรือมายื่นโอกาสดีๆให้หรือมาจีบมาอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความรักเหมือนกับปักนี้ยังเตือนคนโสดว่า อย่าพึ่งไปหลงไหล กับคำเยินยอหรือคำพูดหวานๆหรืออะไรทั้งสิ้นอะไรประมาณนี้นะคะก็คือให้ระมัดระวังอ่านะให้ปิดปิดปิดใจตัวเองไว้ก่อนก็ได้รอบคอบให้มากที่สุดนั่นเองไพ่ก็ยังเตือนอยู่นะคะอ่าไพ่เตือนอยู่สำหรับคนโสดเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของเงินเหลืองเรื่องของงานเหมือนไพ่ขึ้นประมาณนี้นะคะโอเคอาจารย์ขอจบพยากรณ์ อ่าไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ